มาโอ้ เดี๋ยว
ตามเขา
เดี๋ยวคุณตาครับ อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยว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 
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวครับ
อะไรครับ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ผม ฮะทำไม
แม่บ้านผมนะเนี่ย
ก็รู้ว่าแม่บ้าน เดี๋ยวส่งไปเกาหลี ซ้อมเต้น Sorry
Sorry ลองเต้นใหม่ดิฮะ
Sorry เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเพลงแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ขอเต้นเพลง Sorry กันอยู่
Sorry ทำตามให้เหมือนเป็นง่ายเป็นง่ายเป็นง่าย
พอก่อน
ทำไม
Sorry หรือว่าเซิร์ฟกระติกเนี่ย
เดี๋ยวคุณตั๊กแนะนำก่อนใครเนี่ยทำไมอยู่บ้านคุณได้ไง
ฮะ
ใครบ้างครับเนี่ย
สองท่านเนี่ย
ครับ
แม่บ้านหนูจริงๆแม่บ้านจริงๆเลยฮะ
แม่บ้านจริงๆเลย คนดูแลทำความสะอาดบ้านหลังนี้จริงๆเลย
ใช่ถูกต้อง ส่วนนี่พี่เชษ
ครับ
และก็พี่เน่งสามีของแม่
อ๋อ สามีของแม่บ้านอีกที <laughs> จากคณะ
พี่บอลเชิญยิ้มครับผม
พี่บอลสวัสดีครับสวัสดีครับมา
มาสอนตลกให้กับแม่บ้านหนู
อ๋อเหรอ
ทุกอาทิตย์เราต้องมีการ ซ้อมเล่นตลกกัน
เพราะที่นี่คือบ้านของ
ดาราตลกมหาชนครับผม
อ๋อ
เราต้องมีการมาซ้อมตลกกัน
มีมุกฮาฮาขำขำ
ใช่จัดเลยครับอาจารย์
ยังไงครับยังไงครับ
มุกแรกการเล่นตลกมันต้องมีเอกลักษณ์
อ่า
ตลกเนี่ยถ้ามีเอกลักษณ์จะดังง่าย
อ่า
เห็นไหมพวกน้องทรายพวกอ่างเถิดเทิงพวกถั่วแระ
อ่า
อันดับแรกเดี๋ยวทำตามพี่เหน่งเขา
นี่เดี๋ยวจะสอน
ทำท่าน้องทรายน้องทราย
น้องตาย
น้องทรายน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
ไม่ยากครับ
ไม่ยากดู
ทำไหลเอาไหล่ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเอาไหล่ขึ้นไหล่ขึ้น
ไหลขึ้นไหลขึ้นทำตาม
ย่อตัวหน่อย เงยหน้า
ไงหน้า
แล้วปากสั่น ใส่จะไม่แคร์ เพราะคุณแม่ค่ะ ไหนพูดด้วยพูดด้วย
ทีละคนทีละคนคนนี้ดีกว่า ย่อตัวย่อตัว ย่อตัวลง เอาทับปากทับปาก
ยกไหล่ยกไหล่
ยกไหล่ทับปาก
อยากออกทีวีก็ดีนะเอาจัดไป
เอาทับปากนี่คนนี้เหมือนมากเหมือนน้องทรายยังไม่ตายอ่ะ เราพูดตามเขา
ใส่แต่ไม่แคร์
อะไรนะอะไรนะ
ไปไม่แคร์
ทรายจะไม่แคร์
ใส่ไม่แคร์
ใส่แต่ไม่แคร์ ปากด้วยเอาพูด
ทรายจะไม่แคร์ พูด
ไป
ทรายจะไม่แคร์ เร็วๆเลยพาไปฆ่าตุ๊กกี้เร็วๆดังแน่ดังแน่ นี่หน้าฮากับตุ๊กกี้นะ
เห็นหน้าตัวเองในกระจกไงอ้าว
ทรายจะไม่แคร์ เพราะคุณแม่ขอร้อง
คุณแม่ก็
โอ้โห
ได้ได้อยู่
อะไร โอเคฮะ
ถือว่าได้ไหมครับอาจารย์
นี่ผ่านคนนี้ผ่าน
เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่านนะ
คนนี้ผ่านอีกเอกลักษณ์รู้ไหม อ่างเถิดเทิง
นิดหนึ่ง
อ่างเถิดเทิง
เออ
อ่างเถิดเทิง
ต้องเก่งๆหน่อย
ต้องเดินอย่างนี้
ตึงตึงตึง
ตึง
มีเรื่องแล้ว
ลองทำดูครับ
คนนี้ตามแม่บ้านคนนี้บ้าง
คนนี้บ้างคนนี้บ้างเสื้อเขียวมา นี่คนสุรินทร์นะเนี่ยแม่บ้านหุ่นเหมือนช้าง คนสุรินทร์
สเรนสเรน
สุรินทร์อ่างเถิดเทิง
ตึง ตึงตึง
มีเรื่องแล้วไอ้คนสอนก็บอกไอ้คนน้องชาย ตื่นมีเรื่องแล้ว
ตึงตึงตึง
มีเรื่องแล้ว
พอได้พอได้พอได้
ให้ทำคนเดียวเลยดีกว่า
คนเดียวเลย
ทำคนเดียวเลย
คนเดียว
นี่ อยากออกทีวีดีนะมานี่มานี่มองกล้องด้วย
มองกล้อง พูดแล้วถึงพ่อถึงแม่ที่บ้านไหม หรือพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว บอกให้อยู่
มีปุ่มแปลงร่างด้วยนะ Transformer
จริงเปล่าปุ่มแปลงร่าง
ปุ่มแปลงร่าง Transformer พอกดปั๊บแปลงร่างเลย
โอ้โหไฟ โอ้โหเป็นอะไรอาจารย์เด๋อไฟ
5 4 3 2
ตึงตึง
ตึงตึงตึงมีเรื่องแล้ว
น้องทรายน้องทรายเดี๋ยวๆอีกทีหนึ่ง เราจะปล่อยไปทำความสะอาดบ้านแล้ว
น้องทรายเดียว น้องทราย
น้องทรายเดี๋ยวๆตรงกลางเลย
เดี๋ยวๆเลย
แล้วเดี๋ยวจะปล่อยตัวแล้ว
น้องทรายเดียว โอ้นี่จะสร้างบ้านแล้วฝ้าเต็มหน้า
ไม่ใช่ฝ้าเพดาน
ซื้อครีมไปบ้านแล้วกันโอ๊ะเพดานกู
คุณแม่ค่ะ
ซ้ายจะไม่แพ้
ตายจะไม่แคร์
อาจจะไม่แคร์คุณแม่ค่ะ
ตายจะไม่แคร์คุณแม่ก่อนละ
ขอบคุณมากขอบคุณแม่บ้านมากทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมาก เชิญเชิญเชิญไปทำความสะอาดบ้านต่อได้
เดี๋ยว4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
มาสอนกันต่อ
ที่นี่หรือที่ไหน
ฮะแล้วแต่
แล้วแต่ตักเลย
แล้วแต่เลยนะครับ4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ครับ
รอหนูก่อนอีกสักแป๊บหนึ่ง
โอเค
นะครับ
ได้เลย
นะฮะคณะด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอ
เน่งครับผม
ครับผม
จากคณะของพี่บอลเชิญยิ้มครับ
ครับผม
นะครับสักแป๊บหนึ่ง
ครับแป๊บหนึ่งครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ sorry
เราไล่แล้ว
ขอบคุณนะครับ ไอการรักการเต้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับ
คือ เมื่อตอนเด็กๆหนูเองก็เต้นมาก่อนสมัยลองตะและ
ครับ ลองตะและแป๊บ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
พอเราเต้นมาเสร็จปั๊บเราเองก็หยุดเต้นไป หยุดเต้นไป แล้วก็ได้กลับมาเต้นใหม่ จาก
บี้เดอะสตาร์
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เบิร์ดไม่ใช่
คอนเสิร์ตโกตีครับผม
อ๋อคอนเสิร์ตโกติ
คอนเสิร์ตโกตีนั่นแหละฮะ
จุดประกายความฝัน
มันคือแรงบันดาลใจของหนูใช่หนูก็เลยกลับมาเต้นใหม่
ตอนนั้นเต้นเพลงอะไรคอนเสิร์ตโกติ
ตอนนั้น ตอนนั้นเต้นเพลงของบี้เดอะสตาร์ครับผม
บี้เดอะสตาร์
Alright
It's Alright
ใช่
โชว์สักหน่อยได้ไหม
It's Alright ลืมแล้วพี่
ตอนนี้ดีกว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหม่นี่
ลืมแล้ว อ่าใช่ใช่
ครับเพิ่งจบไปเลยคอนเสิร์ตเพิ่งจบไปเลยลิฟกับออยลิฟกับออย
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวซ้อมวันนี้เป็นวันที่คุณตั๊กนะครับเดี๋ยวจะต้องไปซ้อมคอนเสิร์ตลิฟกับออยต่อนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับน้องตั๊กบริบูรณ์ของเราก็พร้อมที่จะเต้นให้เราชมกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น 5 4 3 2 music โอ้โห
Music มา
พอละ
หมดแล้วพี่
โอเค
หมดแล้ว
ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอ้โห ขอตบมือให้เลยครับสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเต้นได้พริ้วมากๆเลยเดี๋ยวคอนเสิร์ตที่จะไปเนี่ยก็คือทั้งร้องด้วยเต้นด้วยเหรอ
ครับผม ครับผม
ร้องด้วยเต้นด้วยเลยเหรอ
ร้องด้วยเต้นด้วย
คนอย่างตั๊กบริบูรณ์
ออกไปแล้วนะออกไปแล้ว
ออกไปแล้วใช่ออกไปแล้วใครที่มีโอกาสได้ไป
ใช่ นะฮะ
ชมคอนเสิร์ตลิฟกับออยก็คงจะเห็นฝีมือของตั๊กบริบูรณ์นะครับว่าสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ก็อีกหนึ่งความสามารถของตั๊กบริบูรณ์นะครับเต้นที่เพิ่งค้นพบตัวเองเจอเลย
มันมาก ใช่ฮะ ครับ ฮะ
ถ้าว่าชอบการเต้น
ครับ
ใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนนี้
ครับ
มีน้ำอะ
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ให้น้องตั๊กพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขากันต่อครับ
นะครับ สวัสดีครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ขอให้